ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านทุกคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุง วันนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านบงใต้ <coughs> พ่อใหญ่เอ็ง สิไล่งัวเข้าคอกแล้วมื้อนี้ มื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ปล่อยไปไกล แนมเบิ่ง อาจสิปล่อยตอนบ่ายก็ได้ <coughs> จั่งมาฮอดนี่ ไปไกลบ่ได้ ฝนตกแต่พู้น ประมาณ 7 โมงกว่าๆ จนว่าฮอดประมาณจัก 10 โมงกว่าๆ พุ้นมั้ง ตกดนเติบอยู่ พวกก็เลยบ่ได้ปล่อยงัว มื้อนี้ก็เลยมาเก็บภาพยาม <coughs> แลง ยามเช้ามาบ่ได้ เก็บภาพยามแลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
เอาตามเวลาไม่ได้
<laughs> ปล่อยเที่ยงแล้วพี่น้อง ว่าแล้วว่าฝนมันตก 10 โมงกว่า 11 โมงมา มื้อเช้านี่ยังรินอยู่ โอ้ย ตลอดเลย ก็เลยปล่อยสายๆ ปล่อยเที่ยง ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าๆ อันนี้ก็เกือบบ่าย 3 หน่อยหนึ่ง จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเลี้ยงงัว ทรมาน เมื่อฝนตก ปกติสิไปบักขนาดไกลนะ พูดแล้ว หม่องเลี้ยงบ่แม่นใกล้ๆ แล้วหม่องพุ้น อันนี้ก็สิเข้าคอกซะแล้ว บัดนี้ ถึงเวลาแล้วเด้ บ่าย 3 กว่าๆ คันบ่ปล่อยมาก็ใจบ่สุดบ่ยั้งพี่น้อง เคยเลี้ยงคือกันนั่นล่ะ บ่แม่นบ่เคยเลี้ยง ใจคิดนำฮอนๆ ฮอนๆ อยู่ มันฮ้อง มันหยังดอก มันฮ้องอีหลี คันถึงเวลาออกมันบ่ได้ออก มันฮ้อง จั่งใดก็ต้องปล่อย ได้ออกมาฆ่าเวลาจักหน่อยก็ยังดี ที่จริงก็มีหญ้ามีหยังให้มันอยู่ดอก อยู่ในคอกก็ได้ มีเฟืองมีหยังให้อยู่ แต่ว่าซุมหนึ่งคือสิไปไกลอยู่ อันนี้พ่อใหญ่เอ็งกับอาทิตย์ พู้นซุมหนึ่งแนมเห็นลิบๆ อยู่
โอ้ย เข้าไปดีติ
ไกลอยู่ดอก
ไปแม่ มาเฮ็ดหยังให้กันอยู่นี่ แม่กับลูกเนี่ย
ซั่วสิมอมมื้อมอมค่ำพี่น้องเอ้ย ยาก ยาก ยากอีหลี เลี้ยงงัวนี่ สำพ่อบ่อยากเลี้ยง จากเที่ยงมาหาบ่าย 3 กว่านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ว่ามันดนคักดนแน่ มันคือไปทางพุ้นล่ะ <laughs> คือว่าสิให้มันเข้าบ้าน มันคือไปทางพุ้น <laughs>
จักโมงแล้ว
บ่าย 3 แล้วมั้ง บ่าย 3 กว่าแล้ว ลืมเบิ่งนาฬิกาเมื่อกี้นี่ โอ้ย
มันอยากกลับก็ปล่อยมันกลับนะ กลับไป มันอยากกลับอ่ะ กลับไปมันกินมาพูด
มันไปแล้วบัดนี้ <laughs> มันบ่อยากกลับ
ค่ำแล้วมันบ่อยากอายไปบ่
บ่ฮู้แล้วเวลา มันหลงมื้อหลงเว็นพี่น้องเอ้ย หลงเวลา มันว่าบ่แม่นเวลาเข้าบ้าน <laughs> มันสิไปต่อ โอ้ย มันสิไปไสบัดนี้ <coughs> ตามไปเบิ่งพี่น้อง มันคือบ่อยากเข้าบ้าน <laughs> คิดว่า โอ้ย กูออกมาคราวเดียว สิไล่กูเข้าบ้าน มันสิว่าอยู่ สิไล่เข้าคอก มันก็เลยบ่ยอม มันบ่ยอมอวยเข้าบ้าน เบิ่งมันสิไปจั่งใด <laughs> โอ้ย เดาใจกันบ่ถืกเลย มันอยากไปทางพุ้นล่ะพี่น้อง มันเคยไปทางพุ้น <coughs> มันเคยไปทางพุ้น บ่ให้มันไป ตอนนี้มันค่ำแล้ว คันมันไปมันก็สิโดนนะ <laughs> เจ้าของว่าจั่งให้ลงมาทางนี้ โอ้ย เดาใจกันบ่ถืกเลยเว้ย <coughs> ไป ฆ่าเวลา ซะมันค่ำ <laughs> มื้อนี้วางแผนบ่ถืกเลยดิ <coughs> แล้ว โอ้ย กูมาคราวเดียวนึงดีว่า ไล่เข้าคอกอยู่แล้ว มันก็เลยเซ็งมัน มันบ่อยากเข้าคอก นี่มันก็อิ่มอยู่ บ่แม่นบ่อิ่ม มันบ่อยากเข้าบ้าน
ลงไปเลย เออ เดี๋ยวลงไป หญ้าทางนี้งามดีคือกัน
บ่อยากเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย มันเอิดระเหยอยู่ 4 โมงครึ่งแล้วเนี่ย มันยังเสยตุ๋ยอยู่ ว่ามันออกสายมันว่า <coughs> เที่ยงจั่งปล่อย เที่ยงจั่งปล่อยกูออกมา แล้วก็สิมาไล่กูเข้าบ้านเร็วๆ มันเลยบ่ยอม เออ ไป คู่หนึ่งเลย ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าสวนอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิกลับเลยแหล้ว <laughs> อันนั้นคอกหนึ่งเสยอยู่พี่น้อง คอกใหญ่ พู้นหมู่มันอยู่พู้น หมู่กำลังมา เห็นลิบๆ อยู่ไกลๆ พู้น ปล่อยสวย ก็เลยเวลาก็เลยคลาดเคลื่อนเบิด ปกติฮอดบ้านแล้วป่านนี้ <coughs> เข้าคอกแล้ว มื้อนี้ปล่อยสวย งัวบ่อยากเข้าคอก ไป พ่อใหญ่เอ็งพร้อมแล้ว พ่อใหญ่เอ็งอาทิตย์พร้อมแล้ว คอกใหญ่บ่ทันได้มา <coughs> มื้อนี้ฝนตกส่วนมาก ปล่อยสามสี่คอก ส่วนมากก็สิอยู่ในคอก เห็นขังไว้อยู่ในคอกหลายคอกคือกัน ได้เวลาแล้ว <coughs> คันงัวบ่เข้าคอกบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย คนเลี้ยงงัว ปล่อยงัวเข้าคอกแล้ว โอ้ย ปานยกภูเขาออกจากอก สบายใจ หมดแล้วภาระมื้อหนึ่ง
ไปขัวมันว่าจานกิโลมาไหนเนี่ย ขวดมา ไผสิไปแก้ทุกข์ได้ มีกี่แต่แรกจมให้ตัว เออ เพิ่งบักนี่ครับพี่ บักนี่บักตัง มีหอดท้องคนแล้ว โอ้ย เขาไปขับ มันมีมือจับถึงเว้ย
ฝนตกมาก็เย็นสบายดีอยู่พี่น้องเอ้ย สบาย
ได้ ตัวสามตัวสามพอไฟนี่ละ
เราได้อยู่นี่เด้
<laughs> ใส่พยายามสุด ฮะ ใส่
นี่ดิ
โอ้ ปาด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป ไป ไป
มื้อนั้น
ถืกสูตร
สองสามมื้อบ่ได้ค่อยได้มายาม ดูมันถืกสูตรหลังใหญ่มันบ่ตายจน 2 กิโล 2
ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เข้าสูตร
ตัวหนึ่งอันถอยว่ะ มันดิ้นไป หูยินเสียงดิ้นบึ้มๆ อยู่ ไปเบิ่งแล้ว มันถอยหลัง
แล้วแลงแล้ว สบาย มาเลี้ยงงัวก็ได้ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย แล้วคนหมานพ่อใหญ่เอ็ง ใส่สูทพร้อม ค่อใหญ่สองโต สิย่างดีอยู่แล้ววะนี่ ได้อยู่ดนแล้ว <coughs> ได้อยู่ดนเติบ สิฟ้าวเข้าคอกอยู่แล้ววะ บ่อิดออด บ่ลีลา เสมอลีลา รู้สึกว่าขยันย่างเว้ย ตั้งใจย่างอยู่ ตัวแดงๆ นี่ไข่อ่องล่องเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> อ้วนฮ้าย ดากกลมบิ่งเลย เสียงเอิ้นถ่าแน่ ถ่าแน่ ข้างหลังพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่ง <coughs> เว้ย ซ่าดี เออ เขาสิรอโพดแล้ว มันค่ำแล้ว <laughs> มื้อนี้ว่าแต่สิบ่เห็นเดือนเห็นตะเว็นพี่น้องเอ้ย ยังเห็นอยู่ เห็นสมมันตกมื้อเช้านี่ โอ้ย ว่าแต่ว่าสิบ่หยุด <coughs> ว่าแต่สิตกเบิดมื้อ ได้เห็นแสงตะเว็นยามแลงอยู่ ไคอยู่ ว่าแต่สิครึ้มเบิดมื้อ หน่วยงานพัฒนา <coughs> บ่สะทกสะท้านกันเว้ย ฝนตกก็ได้ เฮ็ดบ่หยุดบ่เซากันเว้ย เป็นเร่งงานให้แล้วเว้ย <coughs> ต้องมีกำหนด คันบ่มีกำหนดก็บ่ไหว แนมเบิ่งก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ย ฝั่งมูลก็ได้ มองออกแล้วว่าเขาจะจั่งใด หม่องนี้มันโค้งบ่ดีเด้อกี้ มีแต่ป่า สรุปแล้วบ่เสร็จ มันโค้ง ให้มันสวยมันงาม อาศัยธรรมชาติซ่อยก็บ่ไหว ต้องคนมนุษย์เข้าไปตก เข้าไปแต่งให้มันงามขึ้น ฝนตกมาแน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ดีแต่เป็นคอนกรีต เป็นสะพาน <laughs> กะซั้นบ่แย่เลย <coughs> กะซั้นละกะสิแย่ รถพ่วงแล่นแล้วมันก็เลยเป็นจั่งซี้ เอา ไปได้บ่ เออ สะกิดแล้วเลี้ยวไปได้บ่ เอา หาพวกซอย <laughs> บ่ครืดดอก บ่ครืด จวด อีก ลุ้นบ่ขึ้นพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ใกล้สิเบิดภาระเลี้ยงงัวแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็น สั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถนนบ่ดี โคลนตกใส่หลายโพด ไป ไป ครับ วิวธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กับแสงตะเว็น ใกล้จะค่ำ ใกล้สิ 5 โมงแล้ว งัวควายก็อวยเข้าคอก การหาอยู่หากินก็สิ้นสุดลงแต่ละมื้อ วนไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักร มื้ออื่นก็จั่งเริ่มใหม่อีก ฮอดยามแลงมาก็เรียบร้อย จบภารกิจแต่ละมื้อแต่ละเว็น เข้าคอกแล้วพี่น้อง <coughs> สิต้มปลาค่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เอ็ง เอาใบมะกรูดไปต้มปลาค่อใหญ่เลยเว้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้คือสิมีเท่านี้นะครับเนาะ เข้าคอกไปแล้ว อาทิตย์ อันนี้คือจะบ่ได้ปล่อย พ้อกันใหม่นะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาไปหุ่น มันว่ามันคอกเจ้าของ ฮะ มันเป็นคอกเจ้าของคือไป เห็นหญ้าเขียวพี่น้องก็เลยเข้าไป